ศิลปินมักม่วน มาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ศิลปินมักม่วนตามคุณแม่ศิลปินมักม่วนมาที่ตลาดกกขี้เหล็ก กองบิน21จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาเบิงเพิ่นขายของแล้วครับเนาะ ติดตามเพิ่นมานานแล้ว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาขายจังได มื้อนี้ก็ได้มาตลาดแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดร้านอยู่เนาะครับเนาะ รอข้าราชการเพิ่นก็สิเลิกงานนะ ตลาดก็บ่ธรรมดาครับ มีเสียงพิณเสียงกลอง บรรเลง <laughs> ตั้งร้านเสร็จก็โอเคแล้วครับ ลูกค้าก็ทยอยทยอยมา <laughs> พ่อค้าขายข้อหมูย่างเอา คุณนายหน่อย <laughs> ลูกค้าสัตว์เยี่ยมนะครับ ซื้อแต่ละเทือนี่ก็โอ้ย หมุนเมื่อก็บ่เบิด เริ่มมาแล้วครับ ลูกค้า
นี่เขาให้เขามาสอง
คุณแม่ ศิลปินมักม่วนก็มาแล้วครับ ทยอยมาทีละคนละคนนะครับ นี่กับพี่เพชร <laughs> มาไกลๆเลยครับนี่ มาจากอำเภอม่วงครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆเลย คุณหญิงคุณนายเพิ่นก็มาอุดหนุนเนาะครับเนาะ เอาขายไปคุณแม่ขายไป
ก็จ่ายตังค์สิ
เด็กเด็กหน่อย
หนูเอาแล้วก็ต้องจ่ายตังค์
เฮ้ยก็มาอุดหนุนนะครับ
หนูเอาแล้วไม่จ่ายตังค์
ขายขาย มันขายไปเต้นไปเนี่ย ดนตรีก็เร้าใจ ข้าราชการจาก ต่างหน่วยก็มานะครับเนาะคุณละเพิ่นมาจากกรุงเทพกรุงไทยพุ่นละครับ มาอุดหนุนคุณแม่
ร้านนี้มันคนละครึ่ง อ้าวนั่นไง นั่นไง
ชอบรสชาติของอาหารที่คุณแม่ปรุงนะครับเนาะ
ฮะโอ้โหมืด
เอา มากินลูกชิ้นกับคุณละล้านย่ายทิน โรตีกันคุณละ คุณนายอ้อย <laughs> เถิบไปกะมีน้ำเนาะครับเนาะ น้ำปั้น คุณนายเพ่น <laughs> เอาลูกสาวคนสวยมาพร้อม อันนี้ลูกค้าด้วยครับด้วยครับ <laughs> ไม่มาตรวจจับเลย <laughs> เมื่อนี้ร้านค้าก็มาบ่ครบเลยครับ มาประมาณสักครึ่งหนึ่งแหละครับ ติดภารกิจทางอื่น นี่ครับคุณนายหนู
ถ่ายรูปคนสวยเหรอ
<laughs> คุณนายหมวดโอมนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆมาอุดหนุนกัน คุณนายว่า คุณนายเพชรก็ขายน้ำ <laughs> ลูกๆหลานๆก็มักแท้ๆ
คนสวย
น้ำก็ขายดีบ่ค่อยแล้วครับ นี่ขนาดหน้าหนาวเด่น หน้าร้อนสิซ้ำได้ <laughs> เอ้ยหนูเอ้ยน่ารักจัง <laughs> นี่ก็คุณนายหน่อยส้มตำ ขายส้มตำแล้วครับ นี่ก็คุณนายจุ๋ม ขายของหวาน
ใส่เลยเหรอ
ขอบคุณหลายๆหมวดชิ้นสม นาคแป้นมื้อนี้มาอุดหนุน <laughs> โอ้ย มาดปานพระเอกหนังแล้วครับ นี่กับพี่ หยังล่ะ <laughs> ลืมซื้อโอ้ย <laughs> พี่ตู้ พี่ตู้ หรือเขาเรียกลุงตู้ <laughs> อีกว่ากี่มือก็จะเป็นคุณตู้ เอามาอุดหนุน
นี่นะ
สลากกินแบ่งรัฐบาล เด็กๆก็โอ้ยหน้าตาน่ารักนะครับเนาะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหนู
เก่งซะด้วย <laughs> พูดจาช้าชาน อ้าวของหวาน กินส้มตำเผ็ดๆก็กินของหวานแหละครับ คุณนายหน่อยก็ตำส้มตำ <laughs> ย่างปลาย่างไก่ โอ้ยสารพัด มาเด้อพี่น้อง FC ทุกคน หิวข้าวหิวน้ำก็มา
สวัสดีครับ
นี่ก็หนุ่มสันพวุฒิ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อบอลเด้อมาอุดหนุนกัน เอาเลือกเอาเลือกเอา เลือกเอากับข้าวน้ำแน่ละยาวถ้ากับแก้มไหล <laughs> เด็กๆมากก็หิวได้เขาน่ะ <laughs> เดี๋ยวกับเขาแล้วก็มาเอาของหวานเนาะ <laughs> ว่าอย่างไรโอ้ยเนาะ <laughs> ยังหลุมรอคือเขาเนาะ <laughs> คุณนายก็เอาใจดีดี อ้าวซื้อผู้หมวดเบิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ไปประจำไป ปฏิบัติหน้าที่ที่ดอนเมืองแล้ว เอาอ้อยเอา ลองเต้นครับคุณนายหน่อยบางที่ล่ะไว้หัดเต้น <laughs> คุณตีวอด <laughs> ขายรีโพน้ำบ่ เอาเล็กเอาเลือกเอากับเขากับน้ำ พ่อลูกอ่อน <laughs> คุณแม่ศิลปิน <laughs> โอ้ยเบิร์ดแล้วครับ <laughs> อ้าวแค่นี้แหละครับคลิปนี้สวัสดีครับ โชคดีโชคดี